ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงกิจกรรมของ Frutti Dino ที่เขามีการจัด Presale รอบที่ 2 ครับ เรียกว่ากิจกรรมครั้งนี้เนี่ยมีการแจกแบบ จุใจจริงๆนะ คือถ้าเกิดใครพลาดไปเนี่ยบอกเลยครับว่าอาจจะเสียใจได้นะ เพราะว่าตัวละครนะครับของเกมนี้เนี่ยมีราคาที่สูงขึ้นทุกๆวันเลย และตัวละครเนี่ยค่อนข้างจะหายากขึ้นไปทุกทีเลย เพราะว่าตัวละครของเขานะครับมีการดีไซน์ออกมาในรูปแบบเฉพาะของ Frutti Dino รวมถึงตัวเกมเนี่ยยังมีระบบการเล่นอีกมากมายครับ ด้วย Frutti Dino ครับมีการออกแบบที่มีเอกลักษณ์ครับ โดยการนำผลไม้เนี่ยมารวมจนออกมาเป็นไดโนเสาร์บวกผลไม้นั่นเอง และมีการวาดอัตราการเติบโตครับที่ว่าเป็นไข่แล้วก็ค่อยๆ พัฒนามาเรื่อยๆครับจากร่าง baby เนี่ยโตมาเรื่อยๆ จนพัฒนาเป็นร่างสมบูรณ์เรียกว่ามีความแบบ น่าสะสมครับด้วยลายเส้นที่มีเอกลักษณ์เฉพาะของ Frutti Dino แล้วก็มี land ที่ดินต่างๆครับ ซึ่ง land เหล่านี้เนี่ยเราสามารถฝึกนะครับแล้วก็เลี้ยงเจ้า Frutti Dino สร้างและอัปเกรดเจ้าไดโนเหล่านี้ได้ครับ ด้วย land เนี่ยทุกคนสามารถสร้างโลกที่เป็นของตัวเราเองได้ครับ แล้วก็รับผลกำไร เรียกว่าเป็นเกาะส่วนตัวที่เราเอาเหล่าไดโนเนี่ยไปเลี้ยงไว้อยู่ในเกาะครับ เหมือนคล้ายๆเราเลี้ยงทามากอจิใช่ไหม Dino World ครับที่เราเนี่ยสามารถลงไปเล่นนะครับเพื่อทำภารกิจต่างๆนะครับ บุกโจมตี โหมดการเดินทางเนี่ยก็คือจะเป็นการสำรวจครับ เพื่อหาชิ้นส่วนต่างๆ แล้วก็โหมดนี้เนี่ยจะเป็นการเล่นแบบ auto ก็เหมือนกับว่าเราส่งเจ้าไดโน่เหล่านี้เนี่ยออกไปสำรวจครับ แล้วมันก็จะมีเวลานับอยู่ เราก็จะได้รับเป็นพวกของกลับมาแล้วก็มาทำการอัปเกรดนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของไดโน่ของเรา และเพิ่มมูลค่าของตัวไดโน่ด้วยนะครับ และในส่วนของ Dino Racing นะครับก็เป็นการเอาไดโน่เหล่านี้เนี่ยมาวิ่งแข่งกันครับ แล้วก็มีในเรื่องของการประดิษฐ์ ในเรื่องของ Battle Royale PVP แล้วก็ปล่อยเช่าไดโนเรียกว่าเป็นการ earn ในหลากหลายรูปแบบครับ ที่สามารถทำเงินได้หลากหลายช่องทาง เรียกว่าเจ้า Frutti Dino เนี่ยขายดีตั้งแต่ตอนเปิดเลยนะ ตั้งแต่ต้นปีเลย ตัวละครมีการเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับ จากราคาเริ่มต้นอยู่แค่ 250 เหรียญใช่ไหม ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 450 BUSD ซึ่งราคาเนี่ยขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะ ก็เหลืออยู่แค่นี้เอง เหลือน้อยมากๆเลยนะ คือถ้าเกิดใครอยากเล่นเนี่ย ก็ต้องลองคำนวณดูครับว่าถ้าเราชอบหรือว่าเรามีงบอยู่เนี่ย เราสามารถจัดในตลาดเท่าที่เหลือได้นะ ตอนนี้ครับ และสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้ตัวเกมนี้เนี่ยมีอัตราการเติบโตของตัวละครที่เรียกว่าพอ presale รอบแรกมีการขายออกมาแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวละครเนี่ยราคาไม่ตกเลย และแถมยังได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้นด้วย เป็นเพราะว่าทาง Monsterverse นะครับ และก็ EYL เนี่ยได้ลงนาม MOU สำหรับความร่วมมือด้านเทคโนโลยีบล็อกเชนโดยใช้ตัวเลขควอนตัมนะครับทำให้ตัวบล็อกเชนนะครับได้รับการยืนยันแล้วก็ มีเขาเรียกความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นครับปัญหาที่ใหญ่ที่สุดนะครับสำหรับบล็อกเชนที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีข่าวเรื่องโดนแฮ็กใช่ไหมเรื่องบล็อกเชนโดนแฮ็กอะไรต่างๆเนี่ยทำให้เกิดวิกฤตการเทเหรียญหรือว่าทำให้ขาดความน่าเชื่อถือไปครับพูดถึงเกาหลีเนี่ยก็ยกให้ถึงเกมมือถือดีๆหลายๆเกมเลยใช่ไหมล่ะครับแล้วเท่านั้นยังไม่พอครับเขายังได้ดึงค่าย Neowiz นะครับเข้ามาร่วมด้วยในการลงทุนโปรเจกต์เกม NFT ของ Frutti Dino ทำให้ตัวเกมนี้ครับได้มีความแข็งแกร่งครับในเรื่องของหนมนมเอ้ยไม่ใช่ครับเรียกว่ามีความน่าสนใจมากขึ้นครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยได้มีค่ายดังๆเนี่ยมาเข้าร่วมครับทำให้ตัวเกมมีทิศทางที่ดีขึ้นถ้าพูดถึงเกมที่ดีนะครับก็ต้องพูดถึงทีมในการพัฒนาเกมใช่ไหมครับ คือทีมพัฒนาเกมเนี่ยต้องบอกครับว่ามีประสบการณ์ในการพัฒนาเกมต่างๆครับดังๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok นะครับ Durango เรียกว่าเกมมือถือดังๆใหญ่ๆเนี่ยก็คือผ่านมือทีมนี้มาหมดแล้วนะครับเรียกว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชื่นชอบเล่นเกมหรือว่าชื่นชอบเล่นเกมบนมือถือนะเกมตัวนี้เนี่ยรับรองว่าตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมอย่างแน่นอนครับผมเรามาดูในส่วนของกิจกรรมกันนะครับเริ่มต้นเนี่ยกิจกรรมตัวนี้ครับวิธีการทำเนี่ยไม่ยากเลยครับกิจกรรมเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่14มีนาจนไปถึงวันที่20มีนาคมแปลว่าเรายังมีเวลานะครับจนถึงวันที่20แล้วก็รอบ Pre-sale ครับจะอยู่วันที่23ครับถึงวันที่29แปลว่า whitelist นะครับเราจะรับได้หรือว่าร่วมกิจกรรมในการทำได้ตั้งแต่ในวันที่14จนถึงวันที่20ครับและเงื่อนไขของเขาครับคือคุณต้องได้รับนะครับอนุญาตพิเศษเพื่อเข้าร่วมการซื้อขายล่วงหน้าครับแปลว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีตั๋วนะหรือว่าไม่ได้รับ whitelist เนี่ยก็ไม่สามารถเข้าร่วมในการซื้อในครั้งที่2ได้ครับ โดยเหรียญเนี่ยจะมีราคาที่1เหรียญเท่ากับ 0.55 USD ครับ แล้วก็ในส่วนของการเข้าร่วมเนี่ยเฉพาะคนที่ได้รับนะครับ whitelist เท่านั้นถึงจะสามารถเข้าร่วมได้ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 500 FDT ครับ จะได้1กล่อง แล้วก็ 1,000 เนี่ยจะได้อยู่ที่2กล่องถ้าเราอยากได้จำนวนเยอะๆครับก็ลองคำนวณไปทีละ 500 ซึ่งตัวกล่องที่เราเปิดมาครับมีโอกาสที่เราเนี่ยจะรับ NFT พร้อมกับตัวเหรียญด้วยนะครับเรียกว่าคุ้มค่าจริงๆเลยถ้าเกิดว่าเราได้ 10,000 เหรียญเนี่ยเราซื้อเพียงแค่ 500 นะแต่เราสุ่มออกมาได้ 10,000 เหรียญนี่โอ้โหเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มซะอีกนะครับซึ่งวิธีการทำนะครับเจ้าตัวซึ่งวิธีการทำนะครับให้ ซึ่งวิธีการกรอก whitelist นะครับเขาจะมีขั้นตอนบอกอยู่ทำทั้งหมด 7 อย่างด้วยกันครับนั่นก็คือ 1 ครับข้อที่1ครับก็คือป้อนรหัสหน้าเว็บ FruttiDino ของคุณที่อยู่อีเมลครับก็คือเราต้องทำการสมัครกันก่อนนะครับใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็สามารถมาทำการสมัครได้เลยนะครับจากหน้านี้แล้วก็ทำการล็อกอินเข้าไป ข้อที่ 2 คือต้องเข้า Telegram นะครับของเขา ข้อที่ 3 เนี่ยเราต้องเข้าร่วม Telegram นะครับอย่างเป็นทางการข้อที่ 4 ก็คือเราเข้าร่วม Discord เดี๋ยวมันจะมีเรียงไว้อยู่เนี่ยก็สามารถเข้าร่วมได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะใส่ชื่อจริงนามสกุลอีเมล แล้วก็กดแจ้งปั๊บแล้วก็กดดำเนินการ แล้วมันก็จะมีหัวข้อเนี่ยให้เราไล่ทำมาเรื่อยๆครับ เพื่อนๆก็สามารถไล่ทำกันมาได้เลยครับ คือเราเนี่ยจะต้องติดตามแฟนเพจต้องปฏิบัติตามสื่อของเรา แล้วก็ติดตามทวิตเพียงแค่นี้ครับ เมื่อเราทำการตรวจสอบครับทั้งหมด7ภารกิจที่มีเครื่องหมายติ๊กสีน้ำเงินถูกต้อง หากคุณพลาดแม้แต่ภารกิจเดียวคุณจะไม่สามารถได้รับรายการอนุญาตพิเศษได้นะ แล้วก็โปรดตรวจสอบอีกครั้งก่อนส่งไม่สามารถแก้ไขได้นะ วิธีเข้าร่วมกิจกรรม AirDrop นะครับก่อนกิจกรรม AirDrop ภารกิจอนุญาตทั้งหมดเนี่ยเราต้องทำให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับถึงจะสามารถเข้าร่วมได้นะ คุณต้องรีทวิตด้วย แล้วก็อย่างที่ 9 ก็คือเชิญเพื่อนของคุณจำนวนเพื่อนนี่ก็สำคัญนะครับ เป็นตัวตัดสินรางวัลที่จะได้รับด้วยนะครับผมแล้วก็รางวัลอ้างอิงต่างๆ ก็คือ NFT Dino หายากนะ แล้วก็ Dino ธรรมดา normal แล้วก็ได้เหรียญด้วยฟรีๆเลยนะครับ เรียกว่ารางวัลการแจกทั้งหมดมี 33 NFT บวกกับ 571,000 FDT หลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถเข้ามาติดตามการประกาศผู้ชนะได้นะครับ ผ่านช่องทางของเขา ก็เรียกว่าของขวัญนะครับฟรีอีกมากมายถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาดนะครับ ก็จะต้องมาทำการลงทะเบียนเอาไว้ รับรองว่าแจกหนักๆแจกจริงครับ แจกเยอะมากๆเลยรวมรางวัลทั้งหมด 300,000 กว่าเหรียญครับ เรียกว่าโอ้โห แจกกันกว่า 10 กว่าล้านเลยนะเนี่ย เยอะจริงๆเลย ถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดนะครับ กิจกรรมนี้ก็สามารถเข้ามาร่วมได้ครับ แล้วก็ในวันที่ 16 นะครับเขาจะมี AMA ด้วย ถ้าเกิดใครไม่อยากพลาด AMA ก็สามารถเข้าร่วมได้เลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะประกาศที่หน้า Telegram ของเขา โอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่อยากร่วมกิจกรรม ก็สามารถไปก่อกิจกรรมดีๆนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ
I try to fix it. I try to picture someone else but you. But then you kissed me, and now there's nothing else I wanna do.